บัดดี้ไฟทริปเปิลดีถึงเวลาเพิ่มพลังแล้วด้วย monster ไม้ตายใบใหม่ โกจินมารุศาสตร์ลับเทพยักษา ระบำยาฉะงามิ อาบิเกล Unlimited Death Rain จัดการเลยบอลดราก้อนเกรดฟูบอลลาเรียนเปิดตัวการ์ดรูปแบบใหม่ 2 world รวมเป็น 1 dual card พิเศษเฉพาะชุด DBT02 มีการ์ดเรืองแสงสุ่ม 1 ใบ มีให้สะสมถึง 10 แบบ วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven สาขาที่ร่วมรายการ และร้านการ์ดชั้นนำทั่วไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox Forever นะครับผม รายการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกกับการเล่นไปตลอดกาลนั่นเองสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะเป็นการ review นะครับผมชุดนี้เลยครับกับการ์ด fight Vanguard ภาษาไทยในชุด VGT G BT07-1 นั่นเองนะครับผม ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็จะมีตัวเจ๋งๆมากมายนะครับผม ถ้ายังไงจะรู้ว่าข้างในนั้นแกะมาปุ๊บได้อะไรบ้างนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอเคครับผมงั้นเราก็จะมาทำการแกะให้ดูนะครับผมว่าของทุกใบในชุดนี้นะเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปดูทีละใบกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้บอกไว้ว่าในชุดนี้นั้นเนี่ยจะมี clan Angel Feather 17 ใบนะครับผม Gold Paladin 15 ใบ Dark Irregular 17 ใบ แล้วก็ clan Clay Elemental ซึ่งใส่ในทุก clan นะครับผมอีก 1 ใบนั่นเองนะครับก็และแน่นอนว่าก็จะมีการสุ่มนะครับผมการ์ดระดับ G Rare ซึ่งก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือตัวเกรด4 G Guardian ของคังเอโร่กับตัวกรูดวินหน้ากล่องนี้นะครับผมคือจะได้ใบใดใบหนึ่งในกล่องนี้แน่นอนนะครับไม่ใช่ว่าซื้อขีดหนึ่งแล้วจะได้กูดวิน 100%นะครับไม่ใช่นะครับผมต้องไปสุ่มกันนั่นเองนะครับโอเค เริ่มที่ clan Clay Elemental นะครับผมใบแรกนะครับชื่อว่า Snow Elemental เฮียโกะนะครับผมก็จะเป็น clan Clay Elemental ซึ่งให้มาเพียงแค่ 1 ใบเท่านั้นเองนะครับก็ค่อยๆได้มาเรื่อยๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถที่แบบสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับทุก clan นั่นเองนะครับผมการ์ด clan ถัดมานะครับเดี๋ยวขอเริ่มที่ Dark Irregular ละกันนะครับผมใบแรกครับกับเกรด0 Enigmatic Assassin นะครับผมก็จะเป็นสายที่มีความสามารถ Darkness เพิ่มเติมขึ้นมานะครับผมเป็นความสามารถพิเศษเพิ่มเติมของ Dark Irregular ในชุดภาค G นั่นเองนะครับ เกรดสูงไม่ถัดมานะครับผมเป็น trigger ครับ Stand Trigger Where Bloom Bear Soul Dart นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Critical Trigger นะครับผมเกรด0กับ Succubus Star Deal นั่นเอง เกรด0ในชุดนี้เนี่ยก็จะให้มาเพียงแค่ 3 ใบนะครับผมก็จะมีตัวเริ่ม 1 ใบนะครับแล้วก็ stand 1 crit 1นั่นเอง จะมีที่น่าสนใจก็คือมี Critical ที่มี skill นะครับผมใบนี้ควรจะเอาไปเสริม deck นั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นเกรด1นะครับผมซึ่งก็จะให้นะครับ Combust Vampire นั่นเองนะครับผมให้มา1ใบ แล้วก็จะมีโดลิน the Thruster ซึ่งนี้เป็นการ์ดเก่า reprint มาจากชุดสมัยนู่นภาคหนึ่งนะครับผม ซึ่งก็ยังคงสามารถนำไปใช้งานได้ เพราะว่าเธอจะบวกพลัง 3,000 ทุกครั้งที่มีการ soul charge นั่นเอง คือในสมัยยุคเก่าเนี่ยมัน soul charge อาจจะไม่ถี่เท่ายุคนี้ ในยุคนี้เนี่ยคือ soul charge ได้เร็วมากนะครับผม เธอสามารถปั๊มพลังได้โหดจริงๆนะครับ ก็อีกหนึ่งใบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นนะครับผมเป็นการ์ด Perfect Guard นะครับกับ Blade Wing T List นั่นเอง จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่ Perfect Guard มันคือ Quintet Wall นะครับผมเป็นการที่พอใช้ปุ๊บอ่ะคว่ำหนึ่งเปิด 5 ใบบนมาป้องกันนั่นเองครับ มีข้อดีคือมันติดชื่อ Blade Wing ด้วยนะครับผม เพราะว่าอย่างที่บอกในกล่องนี้เนี่ยมีการเสริมสาย Blade Wing เข้ามานะครับ แล้วก็เกรดหนึ่งอีกใบหนึ่งนะครับผม ใบนี้ชื่อว่า Serpent Charmer นะครับผมเป็นสาย Darkness นั่นเอง เกรดหนึ่งใบสุดท้ายนะครับผมชื่อว่า Blade Wing Lord Fist นะครับผมดังนั้นชุดนี้เนี่ยก็จะมีเกรด1ให้ทั้งหมด 5 ใบนะครับผม ก็จะมีเสริมทั้งสาย Darkness แล้วก็สาย Blade Wing นั่นเองนะครับ ต่อมาจะเป็นการ์ดเกรด 2 นะครับผม ใบแรกชื่อว่า Tragic Claw นะครับผมอันนี้คือเสริมสาย Darkness นะครับ สาย G ภาคนี้นั่นเอง เกรด2มาถัดมาครับ ชื่อว่า Blade Wing Cycus นะครับผม ชื่อ Blade Wing แน่นอนว่าเสริมสาย Blade Wing นะครับ เกรด 2 ตัวต่อมาเลยกับ Doppel Vampire นะครับผมเสริมสาย Darkness เช่นเคยนะครับ และนะครับผมเกรด2เป็นสุดท้ายชื่อว่า Tree in the Dark นะครับผมก็ยังเป็นเสริมสาย Darkness นะครับผมก็จะโฟกัสที่สาย Darkness กับสาย Blade Wing เป็นหลักนั่นเอง ชุดนี้เนี่ยก็จะได้ Clan Dark Irregular มาทั้งหมด 4 ใบนะครับผมที่เป็นเกรด 2 นะครับ ก็ต่อมาที่เกรด 3 นะครับผมใบแรกครับชื่อว่า Frosty Steeple นะครับผมจริงๆใบนี้เนี่ยเหมือนในตัวจริงๆ ผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ แต่ว่าหน้าตามันคล้ายๆ หัวหน้าหน่วยผู้พิทักษ์ที่มันเป็นพลังน้ำแข็งอะในเรื่องบลีชเทพมรณา มันคล้ายมากนะครับผมไม่ได้เป็นเรื่องของการทรงผมชุดอาวุธน้ำแข็งมันชัวร์ได้คิดถึงจริงๆ ไม่รู้ว่ามีแรงบันดาลใจมาจากตัวนั้นหรือเปล่านะครับผมอ่ะเกรด 3 อีกใบหนึ่งนะครับ ชื่อว่านายเบรกฮัตเลอร์นะครับผมซึ่งก็จะเป็นตัวที่เคยเห็นแล้วในชุด CP นะครับ และเกรด3เป็นสุดท้ายนะครับผมชุดนี้ก็คือปีกแห่งการจุติใหม่เบรดวิงเลจี้นั่นเองนะครับผมก็เกรด 3 ที่ให้มาในชุดนี้ก็จะมีเท่านี้ครับโอเคนะครับผมต่อมาจะเป็นเกรด 4 นะครับผมก็จะมีใบแรกนั่นก็คือ หน้ากากแห่งกระสุนคลั่งเอลิครีเอสนะครับผมให้มา 1 ใบ แล้วก็เกรด 4 G Guardian ครับกับสุภาพบุรุษรัตติกาลแซงแชร์แมงนะครับผมก็โดยรวมเนี่ยชุดนี้เนี่ยจะยังไม่มีเกรด 4 ตัวดีๆมาให้นะครับ มันจะไปอยู่ชุด BT08 นะครับผมไม่รู้ว่าขีด1ขีด2นี่แหละ แต่ว่าตัวสาย Darkness เนี่ยคุณจะเก็บชุดนี้ไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ไปเสริมอีกทีนึงในชุดหน้านะครับ ควรจะเก็บไว้นะครับผมเก็บทั้ง G Guardian ด้วยเกรด411ด้วยตัวเกรด0 1 2 3 ที่เคยสามารถ Darkness ด้วยนะครับเก็บไปด้วยจะดีมากๆนั่นเองอ่ะ Dark Irregular หมดเท่านี้นะครับผม ต่อมาจะเป็น Clan Angel Feather นะครับผม ใบแรกครับกับเกรด0 Critical Trigger ครับ Black Spark มุงคานะครับผมให้มา 1 ตัวนะครับ มี skill ด้วยดีมาก เกรด0อีกใบหนึ่งครับผมกับ Stand Trigger Century Angel นะครับผมสังเกตคือ trigger ทั้งสองใบจะมี skill ทั้งคู่เลยนะครับ แถม ตัวนี้เนี่ยก็จะมา support สาย Rescue ซึ่งเป็นสายที่เกิดขึ้นมาในชุด BT07 ด้วยนั่นเองครับผมก็จะเป็น Angel Feather สาย G Rescue นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นตัวเริ่มอีกหนึ่งใบนะครับผมกับ Black Report l i t w a r นั่นเองนะครับผมก็ให้มาอีกหนึ่งใบนะครับ โดยรวมคือเกรด0ก็ให้มา 3 ใบนะครับผมจะเป็น trigger 2ตัวเริ่ม 1 นะครับ ต่อมาเป็นเกรด 1 จ้า ใบแรกนะครับผมกับ Nurse of Smash Heart นะครับผมได้มา 1 ตัวนะครับผมตัวนี้ช่วยจั่วด้วยดีมากนะครับ เกรด1ไปถัดมาครับผมกับ PG นะครับ Doctrine Lemnon นะครับผมจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยจะเป็น PG ที่ค่อนข้างจะมีความสามารถดีอีกหนึ่งแบบนะครับ คือ PG ในชุด BT07 เนี่ยจะมีพวก skill พิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม เช่นบางใบก็ดีดขึ้นมือได้ บางใบก็เสริมความสามารถของเฉพาะทางของ deck ได้นะครับผม อย่างใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่แบบไม่ใช่แค่ PG ธรรมดา ยังมี skill ลูกเล่นที่สามารถนำลงมาเล่นได้แถมเป็น PG ที่ติด Rescue ด้วยนะครับ ดีมาก อ่ะ เกรดหนึ่งไปถัดมานะครับผมก็คือ Celestial Emergency Pegasus นะครับผมก็ให้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เกรดหนึ่งนะครับผมอีกใบหนึ่งอ่ะใบนี้บอกไว้ก่อนว่าตามชื่อครับมันเสริมสาย Celestial นั่นเองนะครับ เกรดหนึ่งใบถัดมาครับกับ Black Bomber Malik นะครับผม เกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้น่ารักจังเลยกับ Dream Motor Nurse นะครับผม ก็จะให้เกรด 1 มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 เกรด 1 5 ใบนั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นเกรด 2 ครับผม ใบแรกครับ ชื่อว่า Frontal Celestial Male a y a นะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่บอกครับตามชื่อเลยเสริมสาย Celestial นั่นเองนะครับผม เกรด 2 ใบถัดมาครับ ชื่อว่า Laser Cluster KL นะครับผมก็อีกหนึ่งตัวครับ เกรด 2 อีกหนึ่งใบ ชื่อว่า Celestial แห่งแนวหลังอามาชีนะครับผมก็เห็นไหมมีเสริม Celestial อีกแล้วนะครับ คือยังไงช่วงหลังมาเนี่ย Angel Feather ก็จะเน้นสายไม่ Celestial ก็สาย Van G อยู่แล้วนะครับผม เกรด 2 อีกตัวหนึ่ง Treatment Nurse นะครับผม และเกรด2เป็นสุดท้ายครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมแนะนำให้นำไปใช้นะครับผม Black Dream Sabania นั่นเองครับผมก็จะ support สาย Rescue นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสาย Rescue เนี่ยก็จะมีความเก่งกาจเฉพาะตัวเพิ่มขึ้นในชุดนี้อีกมากมายนะครับถ้าไงแล้วก็ซื้อไปจัดกันได้เลยนะครับผมสำหรับ Angel Feather นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเกรด 3 นะครับผม ใบแรกครับ ชื่อว่า Requiem Pegasus นะครับผมมี Pegasus เยอะจริงๆนะครับ อีกเกรด 3 ใบหนึ่งนะครับผม ชื่อว่า Retractor Sarakael นะครับผมใบนี้ก็น่าสนใจนำไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ เกรด 3 จะให้มา 2 ใบเท่านี้นะครับผม ต่อไปเป็นเกรด 4 ครับผม ก็ใบแรกครับ Holy Seraph Shuriel นะครับผมก็จะเป็นเกรด 4 G Guardian แน่นอน และก็เกรด 4 ตัวหน้ากล่องของชุดนี้นะครับ นั่นก็คือ Black Seraph Gabriel นั่นเองครับผมใครที่เล่นสายนะครับผม Gabriel สายภาค G อยู่แล้วนะครับ เอาตัวนี้ไปเสริมได้นะครับผมโหดมากๆแน่นอน นี่ก็จะเป็นเกรด 4 ของ Angel Feather นั่นเองนะครับผม ก็ต่อไปนะครับจะเป็น clan สุดท้ายในกล่องนี้แล้วนะครับผม นั่นก็คือ clan Gold Paladin นั่นเองครับ ก็จะมีใบแรกครับผมเป็นตัวเริ่มนะครับ Bash เก่าเป็นตัวเริ่มตัวใหม่นั่นเองครับ เกรด0อีกใบหนึงครับผม ตัวนี้ก็ชื่อว่าราชสีห์กรมท่าไซนะครับผมก็จะแตกต่างกันตรงที่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอามาเสริมสาย A Cell นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเสริมสาย G ตามปกตินั่นเองนะครับผม คือตัวนี้ชุดนี้จะให้ตัวเริ่มมา 2 แบบเลยนะครับ ก็สาย A Cell สาย G นะครับผม ต่อมาเป็น trigger ครับ ก็จะมี Critical Trigger นะครับผม Scarface Lion อันนี้เอามาเสริมสาย Goodwin แน่นอนนะครับ ก็เป็น Critical Trigger ที่มี skill นั่นเองครับผม ต่อมาก็จะเป็น Stand Trigger นะครับผม ชื่อว่าผู้บรรเลงแตรศักดิ์สิทธิ์เฮลี่นะครับผม ตัวนี้ก็มาเสริมสาย Unite นะครับ ก็เล่นกับ Goodwin ได้นะครับ โดยรวมก็จะให้เกรด0มา4ใบเป็นตัวเริ่ม2 Trigger 2นะครับผม ต่อมาเป็นเกรด1จ้า ใบแรกนะครับผมชื่อว่าอสูรราชสีห์แดงเพลิงโฮเวลนะครับผม อันนี้เสริมสายเอเซลนะครับ เกรด1มาถัดมาครับผมชื่อว่าจอมเวทศักดิ์สิทธิ์คอนเนอร์นะครับ ตัวนี้ก็ทั้งเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันนะครับผมดีมาก เกรด1มาถัดมาครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นควิตเทนบอลนะครับใบใหม่ของโกลดิน ชื่อว่าจอมเวทศักดิ์สิทธิ์อีทีน่านั่นเองนะครับผมใบนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่ดีมากนะครับ เกรดหนึ่งยังไม่หมดนะครับ มีอีกหนึ่งใบ ใบนี้ชื่อว่าอัศวินแห่งตะวันงดงามเจฟฟรีย์นั่นเองนะครับผม ก็จะให้เกรดหนึ่งมา 4 ใบนะครับ สังเกตคือชุดนี้เนี่ยจะให้มาค่อนข้างจะแบบเท่าๆกันทุก clan เลยนะครับผม ต่อมาเป็นเกรด 2 ครับ ใบแรกนะครับผมชื่อว่าราชสีห์พลังวายุวันเดอร์เอเซลนะครับผม ซึ่งใบนี้เนี่ยก็เสริมสายเอเซลตามชื่อแน่นอนครับ แนะนำให้นำไปใช้ใครเล่นสายเอเซลนะครับ เป็นอีกหนึ่ง key maker ในการจัด deck สายเอเซลนะครับผม เกรด2หนึ่งใบครับ ชื่อว่าอัศวินแห่งตะวันเลือนลางมาเชียนะครับผมลืมมาวางไว้ตรงนี้ก่อนสิ เกรด2หนึ่งใบครับ ชื่อว่าบูเกานั่นเองนะครับผม และก็เกรด2ใบสุดท้าย ซึ่งใบนี้คือโคตรเก่งเก่งและดีมากกับอัศวินแห่งแสงใบไม้ผลิเพลิมอร์นะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เล่นสาย Unite ก็ได้ จริงๆแล้วมันอยู่ในทุกสายนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสเรื่อง skill Unite อยู่ในทุกสายเลยนะครับผมที่มีการเล่นสาย G เกรด 2 จะให้มาทั้งหมด 4 ใบนะครับผมก็ดีทุกตัวนั่นเอง ต่อมาจะเป็นเกรด 3 ครับ ก็จะมีใบแรกชื่อว่าดอนเกานะครับผมให้มา 1 ตัวนะครับ แล้วก็เกรด3อีกใบหนึ่งครับผม นั่นก็คืออัศวินแห่งแสงอันเมตาบราด็อกนะครับผมก็สามารถนำไปเสริมได้ แต่ยังไงก็อยากจะให้ยืนตัวกุดวินเป็นหลักนะครับผมแล้วก็หาเกรด3ใหม่ๆหรือว่าตัวเก่ามันก็ได้ลองไปประยุกต์ใส่ deck ดูนะครับเกรด3ก็จะให้มา 2 ตัวเท่านี้นะครับผมสุดท้ายจะเป็นเกรด4นะครับก็จะมีแค่ใบเดียวเพราะอีกหนึ่งใบนี้เป็นระดับ G แลต้องไม่สุ่มนะครับใบนี้ชื่อว่าอสูรทองคำสเลมี่แฟร์นั่นเองนะครับผมเป็น G Guardian ของโกพาลาดินนั่นเองครับผมโอเคครับมาถึงใบสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ใบนี้เนี่ยจะเป็นใบที่สุ่มให้ทุกๆ deck นะครับผมทุกๆ1ชุดก็จะมีสุ่มการ์ดระดับ G แลให้1ใบแน่นอน ก็คือลุ้นว่าจะเป็นเกรด4 G Guardian คังเอโร่หรือว่าจะเป็นเกรด4กูดวินนะครับผมของโกพาลาดิน ซึ่งการ์ดที่ได้ก็คือทึบ ได้นะครับผมเกรด 4 ของคังเฮโร่ครับจิกะเดียนมังกรจักรพรรดิผู้พิชิตสวรรค์นะครับผม Defeat Flare Dragon นั่นเองนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมตัวนี้ก็เป็นหนึ่งใบที่เก่งกาจแน่นอนนะครับทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะเป็นการ์ดที่ให้มาในชุด VGT GBT 07-1 นั่นเองนะครับผม
บัดดี้ไฟทริปเปิลดีถึงเวลาเพิ่มพลังแล้วด้วย monster ไม้ตายใบใหม่ โกจินมารุศาสตร์ลับเทพยักษา ระบำยาฉะงามิ อาบิเกล Unlimited Death Rain จัดการเลยบอลดราก้อนเกรดฟูบอลลาเรียสเปิดตัวการ์ดรูปแบบใหม่ 2 world รวมเป็น 1 dual card พิเศษเฉพาะชุด DBT02 มีการ์ดเรืองแสงสุ่ม 1 ใบ มีให้สะสมถึง 10 แบบ วางจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven สาขาที่ร่วมรายการ และร้านการ์ดชั้นนำทั่วไป
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกับการแกะนะครับผมชุดนี้ VGT GBT 07-1 ให้ดูนะครับผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่าโชคร้ายจริงๆที่ไม่ได้กู๊ดวินนะครับเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับผมเรายังเหลืออีก1กล่องนะครับถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวขีด2อาจจะมีโอกาสได้กู๊ดวินก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันจะสุ่มทั้งตัวจีการเดียนที่ได้ไปเมื่อกี้นะครับกับกู๊ดวินนั่นเองเดี๋ยวต้องมาดูกันครับผมถ้ายังไงแล้วก็ไว้เจอกันต่อตอนหน้านะครับผมอ๋อเดี๋ยวก่อนผมลืมบอกไปเลยว่าชุดนี้นั้นเนี่ยมีวางจำหน่ายแล้วตามร้านการ์ดทั่วไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น 7-Eleven แล้วก็อาจต้องรอจากนี้สักเดือนหนึ่งนะครับผมซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ่ายทำประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมปี 2018 นะครับก็อาจต้องรอประมาณปลายเดือนพฤศจิกไม่ก็ต้นธันวานะครับผมหรือเซเว่นบางที่อาจจะไม่ลงก็ได้ต้องแล้วแต่ที่ไปยังไงก็แนะนำร้านขายการ์ดดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้วิชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันต่อตอนนั้นนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย